ดูการ พ่นสีบานประตูนะครับ เราใช้กาพ่นสีแบบใช้ลมนะครับ ใช้แบบ ปั๊มลมช่วยนะครับ กาพ่นสีนี่มีสองแบบนะครับเป็นแบบ ไฟฟ้าเสียบไฟได้เลยกับแบบปั๊มลม อันนี้เราใช้ปั๊มลมนะครับ จะมีข้อดีกว่าใช้แปรงทาสี แล้วจะออกมาสวยกว่านะครับแล้วทำงานได้เร็วกว่า อันนี้เป็นสีย้อมไม้สีสีย้อมไม้ธรรมดานะครับผสมทินเนอร์แล้วก็พ่นได้เลยนะครับ พ่นสีประตูกับ สีย้อมไม้นะครับ เราใช้วิธีพ่นเอาไม่ต้องทา คุณภาพจะดีกว่าการทาสีนะครับ นี่เป็นสีย้อมไม้ผสมกับทินเนอร์ งานก็จะออกมาเร็วด้วยนะครับ ก่อนที่จะพ่นสีก็ต้องขัดกระดาษทรายให้เนียนนะครับถ้าไม่เนียน สีที่ได้ออกมาก็จะไม่เป็นเงานะครับจะเป็นสีขุยเหมือนตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นได้ชัดเลยครับ แต่ถ้าเราขัดได้สวยๆ ประตูก็จะออกมาเนียนสวยนะครับ ฉะนั้นต้องระวังนะครับก่อนที่จะพ่นสีต้องขัดกระดาษทรายให้เนียนก่อน ถึงจะออกมาได้สวยนะครับ ใช้สีย้อมไม้ผสมกับทินเนอร์แล้วก็พ่นด้วยกา พ่นสี ดีกว่าใช้แปรงนะครับใช้แปรงขนแปรงจะหลุดติดประตูเต็มเลยนะครับ